เกษตรคืออาวุธของเรา คำถามคือเรามีนโยบายสิ่งต่างๆรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก โลกที่น่ากลัวเหมือนคำภาษาจีน วิกฤตทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ เราพร้อมมีความพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงและ turn การเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสให้กับลูกหลานให้กับประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับ ในภาพนี้บอกอะไรครับ ในอนาคต เราจะต้องไปรับมือกับผู้ลี้ภัยที่อดอยากมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกับโรฮิงญาในอดีต มันจะเข้ามาแย่งชิงทรัพยากรเรา มันแต่ละพื้นที่ในพื้นที่บางพื้นที่ที่จะโดนน้ำทะเลหนุนขึ้นมา จะต้องอพยพออก มีการช่วงชิงทรัพยากรระหว่างชุมชนอย่างแน่นอน ถ้าเราไม่รับมือกับสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งต่างๆที่ต้องเตรียมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่เพียงเท่านั้น เรื่องอัตลักษณ์จะเป็นเรื่องสำคัญ มีคนบอกว่า ศตวรรษที่แล้วคือศตวรรษของการต่อสู้ทางอุดมการณ์ระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย แต่ก็บอกอันนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ศตวรรษนี้เป็นการต่อสู้ เป็นศตวรรษแห่งการต่อสู้บนความเป็นอัตลักษณ์ ความเป็นตัวตนของประเทศตัวเอง ของตัวเองขององค์กรเราเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าโลกที่เลื่อนไหลปรับไปปรับมานั้นเนี่ย มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อน การค้าโลก เราพูดถึง North กับ South คือพวกตะวันตกมันดูถูกเรา มันบอกเราเป็น South South มันต้องพึ่งพามันเป็น North แต่เชื่อไหมครับ การค้าจะเปลี่ยนทิศทางลงแล้ว ไม่ใช่ North South อีกต่อไป แต่เป็น East กับ West จากนี้ไปมันเป็น century ของเอเชียแล้ว จากนี้ไป West นะครับ ประเทศตะวันตก จะเริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ หรืออย่างน้อยก็ต้องแก้ปัญหาภายในที่เกิดขึ้นใน 2-3 ปีนี้ ในเวลาอีกอย่างน้อย 5 ปี ขณะที่ประเทศตะวันออกอย่างพวกเราอย่างจีนอย่างอินเดียกำลังทะยานขึ้นมา ประเทศไทยจะอยู่ในแทร็กนี้ได้หรือไม่ ขณะที่ลมมันเปลี่ยนทิศมาอยู่กับพวกเราแล้ว แต่เราสะดุดขาตัวเองอยู่ เราจะรับมือกับสิ่งนี้ได้อย่างไร ทำนองเดียวกันนะครับ ในอนาคตจะเกิดความขัดแย้งกับพวกเรา ในเรื่องของความเป็นพลเมือง จริงๆแล้วณขณะนี้โลกที่เลื่อนไหล มันทำให้เราไม่ใช่คนของประเทศไทยคนอย่างเดียวแล้ว เรามีหมวกหลายใบเหมือนกับวันนี้ผมมีหมวก2ใบ คือคุณต้องมีความเป็นพลเมืองโลกกับความเป็นพลเมืองของประเทศ บางเรื่องไปด้วยกัน บางเรื่องขัดแย้งกัน บางเรื่องอย่างเรื่องของสิทธิมนุษยชนเราอาจจะสอดคล้องกับโลก เรามองว่าผู้บริหารในประเทศไทยไม่เคารพสิทธิมนุษยชน บางเรื่องเราอาจจะมองว่าเฮ้ย ในเพื่อสิทธิมนุษยชนเราจะต้องช่วยผู้ลี้ภัย แต่ในฐานะของคนไทยเราจะมีความรู้สึกมันมาแย่งธรรมะที่ทำมาหากินเรา บางครั้งมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในตัวเอง เราจะมองภาพนี้ให้ทะลุได้อย่างไรนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พลังจากนี้ไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลง พลังในศตวรรษที่แล้วคือพลังของรัฐต่อรัฐต่างคนต่างทำกฎเกณฑ์เพื่อคุมคนของตัวเอง เหมือนแนวตั้งอย่างที่ผมเรียน แต่ตอนนี้มันมีพลังที่เกิดจากข้างล่าง the bottom of the pyramid หรือฐานของพีระมิด เป็นพลังของมวลชนพลังของประชาสังคม หรือที่เราเรียกว่า civil society ก็คือภาคประชาชน ภาคเอกชน NGO ต่างๆ รวมกัน สิ่งที่เรียกรวมกันเรียกคร่าวๆว่า non-state actor คือพวกที่ไม่ใช่รัฐ เพราะฉะนั้นมันเหมือน globalization เกิดสองทางปะทะกัน เป็น globalization จากข้างบนคือพวกรัฐต่อรัฐ กับ globalization from below คือจากข้างล่าง คือเอกชนหรือภาค NGO เชื่อมต่อกันมี social movement เพื่อคัดค้านหรือต่อต้าน หรือบางอย่างก็เสริมกับภาครัฐนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้คือประชาธิปไตยเกิดในเวทีโลกอย่างแท้จริงนะครับณตรงนี้บางเรื่องเราอาจจะไม่อาจจะ bypass หรือไม่จำเป็นต้องมีภาครัฐเข้าไปมีบทบาท บางเรื่องกลายเป็นเรื่องของ global governance ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือประเด็นที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าพวกเราก็คงจะต้องติดตามเทรนด์นี้ว่า โลกที่มัน liquid มันทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เป็น global common เป็นปัญหาที่ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่สามารถแก้ไขในตัวมันของมันเองได้ มันต้องใช้พลังของทั้งโลก เพราะฉะนั้นบทบาทของภาครัฐบางส่วนถูกแย่งซีนไปโดยโลกนะครับ อย่างเช่นเรื่องของวิกฤตการเงิน อย่างเช่นเรื่องของ climate change อย่างเช่นเรื่องของวับ 2009 มันกลายเป็นว่าจะต้องใช้คนทั้งโลกประเทศทั่วทุกประเทศมาช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นบทบาทของภาครัฐในอนาคตบางส่วนอำนาจของภาครัฐจะถูกดึงไปที่ระดับโลก แต่พร้อมๆกันนั้นโลกที่แตกเป็นเสี่ยงๆเป็น liquid เป็นของเหลวนั้น มันทำให้เวลาโดนอะไรก็ตามมันโดนกับชุมชน โดนกับตัวเราโดยตรง เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราให้กับชุมชนที่เราอยู่ จะหวังทุกอย่างจากส่วนกลางจากภาครัฐส่วนกลางหนึ่งไปไม่ถึงสองไปแล้วไม่ตอบโจทย์ เพราะความเป็นรัฐมันครอบจักรวาลอยู่ เพราะฉะนั้นในอนาคตมันจะมีชุดของโอกาส ชุดของภัยคุกคาม ที่โดนกับชุมชน โดนกับตัวเราเต็มๆในแต่ละชุดที่แตกต่างกัน เราจะรับมือกับส่วนนี้ได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเรื่อง climate change ในที่สุดแล้วมองเป็นเรื่องของโลก แต่ในที่สุดแล้วผลกระทบแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องทำให้ชุมชนนั้นเข้มแข็ง มี self governance ไม่จะไปพึ่งรัฐหรือส่วนกลางอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวรัฐเองจะหวงอำนาจในลักษณะที่จะ centralize ไม่ยอมปล่อยอำนาจลงส่วนกลางจากส่วนกลางลงไปก็ไม่ได้แล้ว เราจะรับมือกับเรื่องอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นในภาพทั้งหมด กำลังจะฉายภาพให้พวกเรารู้ว่า ภาพของโลกในอนาคต ดูเหมือนหดหู่ไม่ใช่นะครับ มันกำลังเปลี่ยนแปลงสถานะ หรือที่ฝรั่งเรียก state of being state of nature เท่านั้นเอง บนการเปลี่ยนแปลงนี้ ความมั่งคั่ง ความกินดีอยู่ดีของพวกเรายังมีอยู่ไหม ตอบได้ว่ายังมีอยู่ครับ แต่จะมีอยู่ภายใต้ข้อจำกัด 3 ข้อ ซึ่งถ้าเราเข้าใจข้อจำกัดใหม่ 3 ข้อนี้ เราก็จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างปกติสุข คำถามคือข้อจำกัดนั้น อันแรกก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องของ sustainability โลกจะยั่งยืนได้ยังไงนะครับ จะต่อยอดจาก รุ่นเราไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้อย่างไร ในเมื่อเกิดความไร้สมดุลทั้งทางทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะแยะเลย โจทย์แรกคือเรื่องของ sustainability โจทย์ที่ 2 คือเรื่องของ stability เรื่องของ stability ว่าเอ๊ะมันเกิดความผันผวนเยอะแยะเลย เราเห็นภาพของราคาน้ำมันเมื่อไม่กี่ปีเมื่อ 2 ปีที่แล้วขึ้นมา 140 เหรียญต่อบาร์เรล แล้วตกลงไปทันทีที่ระดับ 60 เหรียญต่อบาร์เรล แล้วตอนนี้เหตุการณ์ที่ลิเบียน้ำมันกำลังจะขึ้นมาอีกใกล้ 200 แล้ว มันเกิดความผันผวนแบบนี้ตลอดเวลา เราจะรับมือกับสิ่งนี้ได้อย่างไร ในส่วนที่ 3 คือเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยคือ security โดยเฉพาะความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเรากันเอง เหตุการณ์หลายเหตุการณ์อย่างที่ผมเรียนวิกฤตเศรษฐกิจโลก วิกฤตทางด้านของ climate change วิกฤตทางด้านอะไร ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เราโดนของเราเอง เราอย่างตอนนี้ภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้นมานะครับ ขณะที่โลกตะวันตกเกิดภาวะเงินเฟ้อหรือ deflation เราเกิดภาวะเงินเฟ้อเพราะส่วนหนึ่งเงินจากตะวันตกไหลมาอยู่ตะวันออก เกิด asset price ขึ้นมา เกิดเรื่องของ commodity price อย่างราคาสินค้าเกษตรสินค้าขึ้นมา มันโดนจากพวกเราโดยตรง ถามว่าความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเราของชาวบ้าน ของแต่ละปัจเจกบุคคล เราจะรับมือกับสิ่งนี้ได้อย่างไร โดยสรุปก็คือว่าความมั่งคั่งจากนี้ไป เป็นความมั่งคั่งที่อยู่บนข้อจำกัด แล้วความข้อจำกัด 3 ข้อจำกัดที่ผมเรียก 3S คือ sustainability stability และ security นั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังของทุกภาคส่วน ภาครัฐจะมาเป็นพระเอกในเรื่องนี้อย่างเดียวไม่ได้แล้ว จะต้องเป็นพลังของภาคประชาชน ภาคเอกชนและภาครัฐ ผ่านความร่วมมือในหลากรูปแบบ ความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชนผ่าน PPP คือ Public Private Partnership ความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับภาคประชาชนผ่าน Social Enterprise ความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนผ่าน Third Sector หรือบุคคลที่ 3 อย่าง NGO พลังต่างๆเหล่านี้ต่างหากนะครับ ที่จะเป็นส่วนสำคัญในลักษณะของการทำงานเป็นเครือข่าย ในลักษณะของการทำงานด้วยปัญญา ในลักษณะของการร่วมมือร่วมใจกันที่จะตอบโจทย์ความมั่งคั่งของประเทศไทยและความมั่งคั่งของโลกในอนาคต นี่คือที่มาของวันนี้ว่าพลังปัญญาที่เกิดจากพวกเราแต่ละคนรวมทั้งผม มันต้องถูกเติมเต็มโดยการแลกเปลี่ยนพลังของปัญญาด้วยกัน แต่พลังของปัญญาเพียงอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่ออกมาเป็นรูปของการกระทำผ่านสิ่งที่ของความร่วมมือร่วมใจนะครับ ที่ผมเรียกว่าเป็น commitment to change นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ย โลกในอนาคต จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยประเด็นที่เราจะต้องขบคิด ตั้งแต่ระดับปัจเจกบุคคลไปสู่ระดับองค์กรไปสู่ระดับประเทศ ขอสั้นๆดังต่อไปนี้นะครับ ภาพที่หนึ่ง คือเรากำลังโลกที่เลื่อนไหลไม่แน่นอนนั้น มันทำให้เกิดประเด็นปัญหาของการชนกันระหว่างความเป็นปัจจุบันกับอนาคต คิดง่ายๆ แต่เดิมโลกมันนิ่งๆ เรามองอนาคตชัดๆได้ แต่ตอนนี้โลกมันเลื่อนไหล ทุกคนจะเริ่มมองปัจจุบันมากกว่าอนาคต พฤติกรรมของเด็กถึงเปลี่ยนกลายเป็นชิงสุกก่อนห่าม พฤติกรรมของนักธุรกิจถึงตีหัวเข้าบ้านก่อน เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือใจเร็วใจเร็วด่วนได้ นี่คือพฤติกรรมที่ส่วนหนึ่งเกิดจากโลกที่มันไม่แน่นอนนะครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่เวลาพวกเราตัดสินใจ หรือนโยบายรัฐบาลเขาถึงทำไมถึงต้องเป็นประชานิยมทำไมถึงไม่มองอะไรยาวๆ เพราะเขาไม่รู้พรุ่งนี้เขาอยู่เปล่า นะครับ ด้วยเหตุนี้การตัดสินใจบางอย่างถึงผิดอย่างมหันต์หลายหลายเรื่องของประเทศไทยจะต้องตัดสินใจบน short term loss แต่ long term gain คือยอม suffer ในวันนี้เพื่อให้ลูกหลานเราสบายในอนาคต แต่เราจะกลับกัน ทุกอย่างจะกลายเป็น short term gain แต่ long term loss ใช้เงินประชาภิวัฒน์ทำนู่นทำนี่ ดีไม่ดีผมไม่รู้ แต่นี่คือสิ่งต่างๆที่เทเข้ามาเพื่อวันนี้พรุ่งนี้ค่อยมาว่ากัน ซึ่งเมื่อเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องหาสมดุลใหม่ มันเป็น equilibrium ใหม่ของประเทศเรา เพื่อให้อยู่ได้ในเวทีโลก และอย่าไปตกใจ เรื่องนี้เกิดขึ้นเกือบทุกประเทศนะครับ เพราะมันเป็นทั้งโลก แต่เราไปตกใจเพราะเราไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน เพราะเราไม่เคยเตรียมพร้อมอย่างนี้มาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น ผมคิดว่า เมื่อโลกเปลี่ยน มันเลยทำให้กรอบ